เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้ Artistry Lab กันตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย ก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาดหน้ากันก่อนนะ และตัวแรกที่เราใช้ก็จะเป็น Retexturizing Peel ให้กดทั้งหมด 6-8 ปั๊ม ทาให้ทั่วหน้าทิ้งไว้ 8 นาทีแล้วล้างออก ในระหว่างนี้ใครมีความรู้สึกคันกัดยิบยิบก็ปกตินะ เพราะตรงนี้จะช่วยผลัดเซลล์ผิวและลงลึกถึงรูขุมขน เพราะตอนเด็กๆ เราจะใช้เวลาในการผลัดเซลล์ผิว 28 วัน พอเราอายุมากขึ้น เราก็จะใช้เวลาในการผลัดเซลล์ผิวนานมากขึ้น พอล้างน้ำสะอาดออกแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย เขาจะให้หัวดูดสองขนาด เราเอาจุกยางออก เราก็ดึงหลอดใส่น้ำออกมา จากนั้นก็เติมน้ำให้ถึงขีดแม็ก แนะนำเป็นน้ำสะอาดนะ ส่วนเราใช้น้ำแร่ ประกอบเข้าเครื่องเหมือนเดิม จากนั้นกดปุ่ม power เบาสุดจะเป็นสีฟ้า จากนั้นเหลือง แรงสุดชมพู เรามาเริ่มกันเลย ให้มือหนึ่งคอยช่วยดึงด้วยนะ จะทำให้ดึงง่ายขึ้น พอน้ำหมดแล้วเราก็เติมน้ำใหม่ ทำเหมือนขั้นตอนแรกเลย เติมน้ำให้ถึงขีดแม็กซ์แล้วก็ประกอบเครื่องให้เหมือนเดิม แล้วถ้าหน้าใครแดงก็ไม่ต้องตกใจนะ เพราะเกิดจากแรงดูดของเครื่อง บริเวณหน้าผากก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งจับเหมือนกันนะ อย่างที่คางก็ใช้อีกมือหนึ่งช่วยจับไว้ ถ้าเราเห็นว่าสะอาดแล้วเราก็มาเปลี่ยนหัวกัน รอบนี้เอาหัวเล็กมาใส่นะ กดปุ่ม power เหมือนเดิม หัวเล็กนี้เราจะมาใช้ดูดบริเวณที่จมูก ใช้อีกมือหนึ่งคอยจับเหมือนกันนะ จากนั้นเราก็มาต่อด้วยโทนเนอร์ ตัวต่อมาก็จะเป็น Retexturizing Serum กดออกมาสองปั๊มแล้วก็ทาให้ทั่วหน้า ช่วยกระชับรูขุมขนแล้วบอกเลยกลิ่นหอมมาก จากนั้นเรามาเปลี่ยนหัวเพื่อจะได้เข้าโหมดเซรั่ม กดปุ่ม power และด้านข้างก็จะเป็นปุ่มเซรั่มนะ มาทาบหน้า จะได้ยินเสียงติ๊ด ติ๊ดทุก 3 วินาที ให้เปลี่ยนตำแหน่งห่างกัน 1 นิ้ว จะช่วยผลักเซรั่มและก็ผลักวิตามินนะ แสงสีแดงไม่เป็นอันตรายกับดวงตา ทำแบบนี้ให้ทั่วหน้า แล้วก็มาทำที่บริเวณลำคอด้วยนะ พอเสร็จแล้วเราก็มาทำความสะอาดเครื่องกัน ใส่น้ำเหมือนขั้นตอนแรกเลย จากนั้นเราก็เปลี่ยนหัวดูด กดปุ่ม power แล้วกดปุ่มเซรั่มค้างไว้ประมาณ 2 วิ เอาหัวโดมมาคว่ำไว้ที่หัวดูด เครื่องก็จะดึงน้ำมาทำความสะอาดที่เครื่องเอง เห็นไหมวิธีการใช้งานง่ายมากเลย ทุกคนต้องหามาใช้แล้ว และนี่คือผลที่ได้ มันว้าวมากเลยนะทุกคน Artistry Lab ไม่ทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ